ตอนนี้น้องภูมิกำลังจะกินไอติมนะครับ นี่ไอติมกะทินะครับ เอาแบบไหนดีน้องภูมิ
เอา
เอาเป็นถ้วยนะ โอเคไปยืนรอตรงแม่ นี่นะครับมีแบบขนมปังมีกล้วยมีขนมปังแบบนี้ด้วยมีกล้วยแบบนี้ด้วย
น้องภูมินั่งลง
นี่ไอติมกะทิสดนะครับ ถ้วยละเท่าไหร่ครับนี่ 25 บาท
25 บาทจ้ะ
รวมทั้งหมดกี่ถ้วยหญิง
2
2ถ้วยก็50 บาท โอเค โอ้ได้แล้ว
ไป
ไปกินกันเอาอันนี้มา ตอนนี้เรามากินไอติมกันนะลองดูนะว่าอร่อยหรือเปล่านะ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
พูดดังๆครับ
อุ้ยอุ้ย ตักน้อยๆก่อนเดี๋ยวมันเย็นนะ
ตักเข้าสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่ไอติมกะทิโซดามันมีอะไรเนี่ยใส่ถั่วมาด้วยเหรอ เดี๋ยวให้แม่ช่วยดีกว่า แม่ช่วยโอเค ถูกไปแล้วนะครับ โอ้โห ครับน้องภูมิก็ขอกินไอติมก่อนนะเพื่อนๆนะ ก็ไอติมกับเด็กก็เป็นของคู่กันนะครับตอนนี้อากาศก็เมืองไทยก็ร้อนอยู่ตลอดอะนะครับน้องภูมิก็ขอกินไอติมก่อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายเพื่อนๆ